ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางนะครับ เครื่องอัดฟางสตาร์3000เก่าญี่ปุ่น เก่านอกนะครับ ยังไม่เคยใช้งานในไทย สภาพโดยรวมก็ โอเคครับ หนวดก็ยังใช้ได้ ตัวนี้เป็นบล็อกใหญ่นะครับ
รีวิวขายนะ
รีวิวขายก่อน ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางอยู่ครับ
รีบนังขายนำ
มาดูได้นะครับ ขาเขี่ย สองขานะครับ เป็นแบบผัดจาระบีได้ ระบบชุดมัด ระบบชุดมัด สวยนะครับ เก่านอกแท้ๆเลยครับ ยังไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ เก่านอกจริงๆครับ ยังไม่ได้ล้างด้วยซ้ำครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์ที่ลงไว้ ข้างล่างนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 300,000 ต่อรองนะครับ 300,000 ต่อรองได้นะครับ